It's my 14th birthday, I don't wanna be alone, just wanna dance all day, can't get my friends in my phone.
<laughs> เจอลูกนี้เข้าไปเลยอะไรเราแบบเบามากเลยนะ ก็คือไม่ใช่อะไรยืนอ่ะยืนให้ตึ้งก็คือไม่มีอะไรก็คือแต่งตัวตึ้ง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 ใช่แล้วอ่ะ ก็คือวาเลนไทน์ปีนี้ ใครมีคนในใจหรือยังคะ ส่วนเราเหรอ ตัวเอง <laughs> ไปตัดผมมาด้วยใช่ไหมนิดหน่อยใช่แล้วให้มันคืนทรงเพราะรู้สึกว่าผมดิฉันมันยาวเกินไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ก็ไม่โปรดผมยาวเท่าไหร่เพราะแบบก็ขี้เกียจเป่านะคะ ใช่ค่ะ ก็เลยนั่นแหละค่ะ แต่ว่าแบบผมก็คือแดงแรงฤทธิ์น้องพิมพ์ไม่ใช่หวานใจหรอ พี่พิมพ์เป็นเรียกว่ายังไง เป็นคนในใจตลอดเวลาค่ะ
君の虜になってしまえばきっと。
ขอเพลงเศร้าครับโสด เฮ้ยพวกเธอโสดก็ไม่ได้ตายป้า นั่นตีนั่นตีขอโทษวาเลนไทน์ไม่เหงาด้วยโหโอ๊ยเอาละมีคนเริ่มขิงละค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แม่ให้มีหวานใจอายางเธอเราเพิ่ง3 ขวบเองนะ เราไม่มีหวานใจหรอก เห็นใจกุหลาบที่แปะอยู่ตรงหน้าดิฉันด้วย <laughs> วันนี้หนูบอกรักใครยัง ยังเลย บอกรักตัวเองไปก่อนหนึ่ง แล้วก็ครอบครัว แล้วก็เพื่อนละกัน เอื้อมันเป็น เอ้ย อะไรเนี่ย เอื้อผมมันสีแสบซีดวันนี้รู้สึกว่าอยากบอกรักพันมากค่ะ ใช่ วันนี้แบบพันเก่งมาก เราจะไม่บอกว่าเรื่องอะไร แต่ว่าเราจะบอกว่าวันนี้พันเก่งมาก เรารักพันมาก สุดยอดมากเลย เก่งมากเลย กอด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  I love you ฉันรู้ <laughs> ฉันรักเธอนะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ฉันรักเธอนะ วันวาเลนไทน์มีรูปคู่หวานๆกับพิมไหมอะจริงๆก็หวานกันทุกวันปะทำไมต้องแบบ
君の虜になってしまえばきっと。
I love พี่พิมพ์ค่ะ เหล่าความรู้สึกตอนโดนพิมพ์จูบหน่อยค่ะ
ก็ อยากจะบอก <laughs> อยากจะบอกปีโป้ว่าก็รักแล้วก็จะดูแลอยู่ข้างๆแบบนี้เหมือนเดิมนะ
สิ่งสุดท้ายสิ่งสุดท้าย
บังอ่ะ แล้ว
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ไม่ทำไมก็ไม่ได้อะไรก็ปกติ แต่จริงๆก็เดี๋ยวนะ อันนี้คือ รูปจากเมื่อวานก็คือคุณตินนี่ก็คือถ่ายไว้ ซึ่งแบบฉันก็ไม่ได้รู้ตัว ฮึบฮึบ นี่ ไม่ได้เท่าไหร่ ใช่มอบให้เท่านี้ ใช่แล้วแหละ แต่เราก็ยังมีรูปคู่กับคนอื่นนะ แป๊บหนึ่ง หากล่อง หายาก รู้สึกว่าเมื่อวานไม่ได้สระผม ค่อนข้างที่จะหัวมัน หารูปที่แบบหัวดีๆก่อน แต่หน้าเจเจคือแบบกำลังพูดเลยอะก็คือนั่นแหละ <laughs> น่ารักไหม เจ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  ใช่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  จริงๆอะไรนะ ถ่ายคลิปไว้ด้วยแหละ แต่ว่าไม่อยากเอาลงอยากเก็บไว้เฉยๆ
It's my 14th birthday, I don't wanna be alone. Just wanna dance all day, prank and my friend in my phone. It's my 14th birthday, I want you to come along. It's my 14th, 14th.